จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับ กระผมพันตรีวัชรินทร์เมืองเจริญ นายทหารประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 46 จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 46 ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่พิธีกรภาคสนามนำผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรับชมน้องๆเยาวชน ที่ร่วมโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม Youth Leader Next Gen ประจำปี 2567 ครับ ซึ่งวันนี้น้องๆทุกคนนะครับเป็นน้องๆจากโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล จังหวัดปัตตานีครับสำหรับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ มีความสนุก มีความประทับใจอย่างไรบ้างนะครับ ก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ รับชมไปพร้อมกันกับพวกเราช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามรวมถึงแสดงความคิดเห็นผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับผมพร้อมแล้วไปชมกิจกรรมน้องๆด้วยกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆที่เป็นตัวแทนผู้เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม Army Youth Leader Next Gen ในส่วนของมณฑลทหารบกที่ 46 ทั้ง 2 คนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะขออนุญาตให้น้องๆทั้ง2คนครับแนะนำตัวครับเชิญครับ
ค่ะดิฉันนสทนักศึกษาวิชาทหารหญิงและพระดาฤดูขำค่ะชั้นปีที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตนาพันธ์สวัสดิ์ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ครับแล้ว ชื่อเล่นอะไรครับผม
อ๋อชื่อเล่นหนูชื่อนิสันวาค่ะเรียกวาก็ได้ค่ะ
น้องวาครับ
ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะเรียกใสเฉยๆก็ได้ค่ะ
ครับ ครับน้องฟ้าใสทั้งสองคนก็เป็นตัวแทนนะครับก่อนหนึ่งครูต้องถามก่อนเลยว่าสำหรับครั้งแรกเลยที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้มีความเป็นมาที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง
ที่มาที่ไปคือที่แรกเนี่ยครูเขา ประชาสัมพันธ์มานะคะว่าต้องการนสท10คนในส่วนของหนูก่อนเพื่อนหนูก็เลยมาบอกว่าเนี่ยต้องการนสท10คนสนใจหรือเปล่าหนูก็
ครับ
สนใจมากเลยแล้วเขาก็บอกว่าทำงานร่วมกับ 2B แล้วก็มณฑลทหารบกที่46นะ
ครับ
หนูก็โอเคเลยค่ะตื่นเต้นมาก
แต่ตอนนั้น ยังไม่รู้ยังไม่ทราบว่าต้องไปทำอะไรแต่
ใช่ค่ะ
ด้วยหัวใจ
อยาก
ไปก่อนเลยอ๋อ
เราสนุกก็เลยช่วย
ใช่
ครับ
กันทำลอง
แล้วส่วนของน้องฟ้าใสล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ของหนูค่ะตอนนั้นคุณครูเข้ามาแล้วก็แจ้งในชมรมค่ะว่าจะมีค่าย
ครับ ครับ
ให้พวกหนูหาคน10คน
ครับ
จะทำงานร่วมกับนสทค่ะ แล้วก็มณฑลทหารบก แล้วพวกหนูก็เลยเสนอเลยว่าอยากได้อยากทำอยากลองทำดูค่ะ
ครับ
เพราะเป็นครั้งแรกของพวกหนูด้วยก็เลยอยากลองดูค่ะ
ครับ ก็คือเมื่อทราบข่าวเนาะก็มีการ ได้ข้อมูลขั้นต้นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชักชวนเลย
ใช
นะก็เลยเกิดเป็นกลุ่มเริ่มต้นกี่คนครับ
่ เริ่มต้นแค่10คนแล้วก็นสทอีก10คนรวมเป็น 20ค่ะ
รวมเป็น 20 คนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นก็ครูขอเป็นตัวแทนช่วยเสริมค่ะอีก18คน
มีการเพิ่มทีมงานเข้าไปอีกมาอีก
ใช่ค่ะเพิ่ม ใช่ค่ะอีก18คน
18 รวมเป็นทั้งสิ้น
38ค่ะ
38 คนนะครับทั้ง38 คนนี้ก็เป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนประจำปีนี้มีการวางแผนเตรียมการอย่างไรกันบ้าง
ก็คุณครูค่ะนำช่วยแบบเสนองานเบื้องต้นให้พวกหนูแล้วพวกหนูก็เอางานมากระจายในกลุ่ม20 คนแล้วก็แบ่งงานให้อีก18คนค่ะ
ครับ ครับ
ช่วยกันดูแลแล้วก็ลงพื้นที่สำรวจกิจกรรมดูวางแผนกันค่ะแล้วก็
ครับ
ช่วยกัน จัดกิจกรรม
ครับ
ค่ะ
ก็คือแรกเริ่มพอหลังจากที่ ได้โจทย์เนาะที่คุณครูให้โจทย์มาพวกเราก็มีการแบ่งงานกันเป็นทีมโดยที่กำหนดหน้าที่ตำแหน่งโดยที่น้องฟ้าใสเองเป็นตำแหน่งเป็นประธานนะครับเป็นประธานของโครงการในค่ายของปีนี้นะครับของ
ประธานค่ะ ค่ะใช่
Youth Leader Next Gen แล้วหลังจากนั้นก็ วางแผนกำหนดทีมงานลงพื้นที่เพื่อทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ว่านี้คือกิจกรรมอะไรครับ
ชื่อกิจกรรม Sharing Smile ปันยิ้มปันสุขค่ะ
กิจกรรม Sharing Smile ปันยิ้มปันสุขน่าสนใจนะครับ มีคอนเซปต์ วางแผนอะไรบ้างของกิจกรรมนี้จุดเริ่มต้น
ก็คือช่วยกันระดมความคิดค่ะแล้วก็มีคุณครูเป็นที่ปรึกษาให้ความรู้แล้วก็มีพี่ทหารบางส่วนช่วย
ครับ ครับ ครับ
เป็นแนวทางให้ค่ะ
กิจกรรม Sharing Smile ปันยิ้มปันสุข น่าสนใจนะครับชื่อกิจกรรมนะครับไปจัดที่ไหนครับ
ไปจัดที่สงเคราะห์ค่ะสงเคราะห์เด็กหญิงค่ะ
สถานสงเคราะห์เด็กปัตตานีหรือบ้านปัตตานี
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อมีแนวความคิดมีคอนเซปต์อย่างไรบ้างจุดเริ่มต้น
เพราะว่าช่วยกันระดมความคิดกันค่ะแล้วก็ช่วยกันโหวตว่าเราจะไปที่นี่เพราะว่ามีความเหมาะสมเพราะว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะที่แบบเราสามารถเข้าถึงน้องๆได้และเป็นการมอบโอกาสให้กับน้องๆค่ะ
ครับ ครับ
ที่จะมอบความรู้เรื่องบุหรี่อะไรอย่างนี้ให้ค่ะและความอันตรายของบุหรี่
ใช่ค่ะ
ประมาณ
เป็นเกี่ยวกับโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็
ใช่ค่ะบุหรี่มวน
บุหรี่มวนโดยที่ทุกคนนี้มีส่วนร่วมในการ
ใช่ค่ะ
ออกความคิดเห็นแล้วก็สรุปว่าจะใช้ สถานสงเคราะห์เด็กปัตตานีเป็นสถานที่จัดกิจกรรมแล้วความยากง่ายเป็นยังไงบ้างมีการลงไปพื้นที่จากการที่น้องได้เซตแบ่งงานเป็นทีมบ้างยังไงบ้างครับ
ใช่
ก็ทีแรกนะคะความยากง่ายอยู่ที่ว่าการสื่อสารกับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะเพราะว่าทีแรกเนี่ยการที่จะนัด การที่เราจะทำงานงานหนึ่งเนี่ยเราต้องมาประชุมกันลงมติกันว่าเราจะทำฐานอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็เลยจะส่วนนี้ก็เลยจะยากขึ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อเมื่อกี้พูดถึงฐานนั่นก็หมายความว่าพอหลังจากที่ได้โจทย์แล้วว่าระบุสถานที่ไปเรียบร้อยก็มีการลงไปพื้นที่ไปประสานไปดูสถานที่จัดเตรียมทุกอย่างแล้วก็ เนื้อหาหลักๆของการไปให้ความรู้ของน้องๆก็คือเกี่ยวกับโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่มวนนะครับแล้วก็ มีการแบ่งออกเป็นฐานกิจกรรมย่อยนะครับเป็นฐานการเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีฐานการเรียนรู้มีฐานการเรียนรู้อะไรอย่างไรบ้างครับ
ค่ะพวกเราจะแบ่งฐานเป็น3ฐานด้วยกันนะคะฐานแรกนะคะเราจะเป็นฐานกู้ระเบิดค่ะเป็น
ฐานแรกฐานกู้ระเบิดฟังดูน่ากลัว
ใช่ค่ะ <laughs> ก็กู้ระเบิดจะเป็นพวกนสทที่เป็นคนคิดเองค่ะพวกเราเนี่ยอยากจะปรับใช้กับความเป็นทหารเราก็เลยคิดชื่อที่มันดูเจ๋งๆขึ้นมา
ครับ อืม อ๋อ
ใช่ค่ะฐานนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วยนำระเบิดไปถึงฝั่งให้ได้ค่ะ
ครับ ฟังถึงตรงนี้อาจจะดูกับสถานการณ์ในพื้นที่นะครับไหนช่วยอธิบายหน่อย เป็นเกมถูกไหม
ใช่เป็นเกมค่ะ
เป็นเกมที่ให้น้องๆไป เรื่องของความรักความสามัคคียังไงบ้างลักษณะของเกมนะครับไหนลองบอกท่านผู้ชม
ก็ ลักษณะของเกมนะคะหนูจะให้บทบาทของน้องไปเป็น ผู้กู้ระเบิดนะคะ
อืม
น้องๆเนี่ยต้องพาระเบิดไปถึงสถานที่กู้ระเบิดให้ได้ก่อนถึงจะจบ
ครับ
mission ค่ะ
คือ mission มีภารกิจระเบิดนี่คืออะไรระเบิดจริงๆเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ครับเป็นอะไรครับเป็นอะไร
พวกหนูใช้เป็นขวดน้ำค่ะ
อ๋อเป็นขวดน้ำนะครับท่านผู้ชมถึงแม้สถานการณ์คือบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่ปัตตานีนะครับแต่ว่าเกมที่น้องๆมาเนี่ยก็คือใช้ขวดน้ำพลาสติกใช่ไหมครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ล้อมกันเป็นวงกลมโดยที่มีอะไรเป็นอุปกรณ์ครับ
มีเชือกค่ะ
มีเชือกอยู่ที่
อยู่ที่เอวเพราะว่าน้องๆจะไม่สามารถใช้มือได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับอ๋อเหมือนกับที่บอกไว้ขั้นต้นที่ว่าจะดูความสามัคคีแล้วก็ทำการทำงานเป็นทีมโดยที่ มีการกำหนด leader เนาะมีความเป็นผู้นำด้วยเพราะว่าไม่งั้นการล้อมวงนี้อาจจะทำให้
ใช่ค่ะ
mission มันไม่สำเร็จในการนำขวดน้ำย้ายจากที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่งนั่นเองอ๋อนี่ก็คือ ฐานกู้ระเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพเนาะน่าจะจินตนาการภาพได้อันนี้สำหรับฐานแรกประโยชน์ของฐานแรกนี่คืออะไรนะครับ
อยากให้ความคิดของพวกหนูนะคะอยากให้พวกน้องเนี่ย ร่วมมือกันในการทำงานค่ะมีความสามัคคีกันแล้วก็ สื่อสารกันถึงจะพาตัวระเบิดเนี่ยไปกู้ได้ค่ะ
สำหรับฐานที่1นะครับก็ผ่านไปนะครับต่อไปเป็นฐานที่2คือฐานอะไรครับ
เป็นฐานทดลองสารตกค้างจากบุหรี่ค่ะ
เริ่มมีวิชาการเข้ามาเป็นกระบวนการการทดลองทางวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อฐานว่า
ชื่อสารทดลองสารตกค้างจากบุหรี่เลยค่ะ
ทดลองสารตกค้างจากบุหรี่ลักษณะเอาแนวความคิดก่อนเป็นอย่างไรบ้าง
ก็คือเราจะเอาขวดมาขวดน้ำก็เปรียบเสมือนปอดของเราค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ครับ
ใช่ค่ะก็เหมือนปอดแล้วเราก็จะใส่น้ำเข้าไปข้างในค่ะแล้วเราจะเอาฝาของขวดเจาะรูค่ะแล้วก็เอาบุหรี่ตัดปลายข้างล่างออกมานิดนึงค่ะ
ครับ เดี๋ยวบุหรี่นี่คือ
บุหรี่ของจริงเลยค่ะบุหรี่มวน
บุหรี่ของจริงแล้วมีการป้องกันไหมเพราะน้องๆที่เข้ามา
ให้น้องๆใส่แมสเรียบร้อยค่ะ
อ๋อมีการมีแจกเครื่องป้องกันก็คือหน้ากากอนามัยนะมีให้น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในฐานนี้ได้สวมแมสกันด้วยอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็
ใช้ขวด
ใช่ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ทดลองแทน
ปอดของเราใช่ค่ะ
ปอดเนาะเป็นอวัยวะของปอดนะครับแล้วยังไงต่อนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็จะเจาะรูขวดใช่ไหมคะแล้วก็เอาบุหรี่มาตัดที่ตูดค่ะแล้วก็ปักเข้าไปที่ฝาที่เราเจาะแล้วเราก็จุดไฟแช็กค่ะแล้วก็ปิดแล้วก็บีบ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วมันก็จะเหมือนตอนที่เราสูบเข้าไป
อ๋อ
เสมือนเราหายใจเข้าหายใจออกใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วก็พอบีบจนหมดเราก็จะเห็นสีน้ำที่เปลี่ยนไปจากตอนแรกว่าน้ำที่ไม่ได้ดูดไม่ได้มีอะไรเข้าไปเลยก็จะใสมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นแต่ว่าขวดที่ดูดก็จะมีกลิ่นและมีสีมากยิ่งมากก็จะยิ่งมีสีกลิ่นมากแต่ถ้า
จังหวะการหายใจครับครับ ครับ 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 ครับ
น้อยแต่ก็จะมีสีกลิ่นน้อยค่ะอะไรประมาณ
นะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของฐานนี้ก็จะ เหมือนกับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยการนำขวดพลาสติกใส่น้ำแล้วก็ใช้ บุหรี่จริงๆนะครับโดยที่การตัดก้นจากฝาขวดน้องๆก็จะบีบเหมือนกับจังหวะการหายใจของมนุษย์ของเรานะครับโดยที่น้ำที่ผ่านจากบุหรี่ของจริงเนี่ยนะ จะเปลี่ยนสีนะเมื่อ และเวลาเมื่อบุหรี่จะค่อยๆถูกควันเข้าไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็รวมถึงมีการป้องกันให้กับน้องๆผู้เข้าร่วมเป็นอย่างดีด้วยนะครับก็ได้รับความรู้ประสบการณ์ตรงด้วยนะครับแล้วก็เห็นของจริงเลย
ใช่
เนาะครับสำหรับฐานที่2แล้วฐานที่3นะครับทำอะไรครับฐานการเรียนรู้นี้
ฐานที่สามเป็นปิงปองสามัคคีค่ะ
ปิงปองสามัคคีนะฟังแล้วน่าตลกต้องมีโต๊ะมาตีแบบนั้นไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวปิงปองสามัคคียังไงบ้างครับลักษณะ
เป็นการมีปิงปองนะคะสี่ลูกค่ะแล้วก็
ลูกปิงปอง
ใช่แล้วก็ให้น้องๆยืนต่อแถวกันค่ะแล้วก็ให้คนข้างหน้าเอาตะเกียบค่ะ
ครับ ครับ
คีบปิงปองไปไว้ให้อีกคนนึงที่ถือช้อน
ครับ
แล้วก็ให้น้องๆเทปิงปองต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พาปิงปองไปไว้อีกฝั่งหนึ่งให้ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วยกันค่ะถ้าหล่นก็ต้องเริ่มใหม่เป็นการให้น้องๆช่วยกันสามัคคีค่ะแล้วก็เพิ่มความอดทนให้น้องๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พอเสร็จพอถ้าเราคีบปิงปองมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นการโยนลูกโป่งค่ะ
ครับ ครับ
การจับผ้าสองคนแล้วก็โยนแล้วก็ผลัดกันไปเรื่อยๆถ้าลูกโป่งแตกก็ต้องเริ่มใหม่ค่ะ
ครับอ๋อ
จนไปให้ถึงให้ครบสามลูกค่ะ
ครับ
ใช่
ฐานปิงปองสามัคคีก็คือจะแบ่งน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ออกเป็นทีมนะครับโดยที่สอง
ประมาณ ใช่ค่ะ
step เนาะ
ค่ะ
step แรกก็จะเป็นการลำเลียงลูกปิงปองนะครับโดยการใช้อุปกรณ์คือช้อน
ตะเกียบกับช้อนค่ะ
ใช้ช้อนนะครับคาบอยู่ที่ปากนะครับแล้วก็ลำเลียงไปแล้วก็ตามด้วยการใช้ผ้าขาวใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่
ลูกโป่งน้ำก็คือลักษณะ
โยนไปเรื่อยๆ
ส่งต่อไปจนถึงปลายทางที่กำหนดไว้
ใช่
ก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างกับกิจกรรมในฐานการเรียนรู้นี้
ก็คือช่วยให้เราสามัคคีกันและช่วยให้เราคุยกันก่อนว่าตกลงกันก่อนว่าเราจะเอายังไงให้น้อง
ครับ เอา มีการวางแผน
นับกันก่อนวางแผนใช่ค่ะแล้วก็อดทนสามัคคีกันแล้วก็ให้น้องๆได้คุยกันมากขึ้นค่ะ
ครับครับ ครับ ครับแอบได้ยินเสียงกรี๊ดกราดมากเลยนะเท
ใช่ค่ะสนุกมาก
ฐานการเรียนรู้นี้นะครับ
สนุกมากจริงๆค่ะ
บางส่วนนี่คือเข้าไปถึงลายท้ายๆแล้วบางส่วนคือแม้กระทั่งปิงปองเองยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้ที่สนุกนะครับ ทั้งหมดทั้ง3ฐานก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม Sharing Smile ปันยิ้มปันสุขที่ทางน้องๆเองร่วมกับเพื่อนๆและมีครูที่ปรึกษานะครับร่วมกันตกผลึกในการจัดกิจกรรมให้กับน้องๆเยาวน้องๆของสถานสงเคราะห์เด็กปัตตานีในครั้งนี้นะครับก็เป็น เท่าที่ฟังนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพในกิจกรรมไปพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับ แล้วความรู้สึกของ น้องๆทุกคนพอลงมาทำกิจกรรมในครั้งนี้แล้วนี้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตัวหนูนะคะเป็นพิธีกรในงานค่ะ หนูรู้สึก
รับหน้าที่พิธีกรด้วย
ใช่ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากแม้ว่าจะอยู่เป็นหน้าที่พิธีกรก็ตามก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนให้ความร่วมมือดีมากค่ะทุกคน พยายามที่จะสื่อสารกับหนูพยายามที่จะเล่นกับหนูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนคือให้ความร่วมมือดีมากค่ะ
ครับนี่ความรู้สึกของน้องวาเนาะอ้าวต่อไปน้องฟ้าใสครับ
ของหนูนะคะตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะหนูเป็นพี่คุมฐานค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมากว่ากลัวน้องๆจะไม่ฟังใช่ใช่ค่ะตื่นเต้นมากกลัวทุกคนพูดไปแล้วเพื่อนจะไม่โอเคกับสิ่งที่เราพูดแต่พอลองทำดูแล้วทุกคนดีมากช่วยกันฟังแล้วก็สรุปแล้วก็เข้าใจตรงกันค่ะแล้วก็ช่วยกันทำจนงานมันออกมาดีมากค่ะ
ประธานด้วยนะ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็น้องๆก็น่ารักมากเลยค่ะตั้งใจฟังมากแล้วก็น่ารักมาก
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเหนื่อยไหม
ใช่ค่ะ เหนื่อยค่ะแต่ว่าสนุกค่ะ
เหนื่อยแต่สนุก
ใช่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ
ก็คงจะเหนื่อยเนาะแล้วก็มีความสุขเนาะนะสุดๆเลยนะครับเป็นครั้งแรกไหมครูพอมีข้อมูลมาว่าในส่วนของ
สนุก มีความสนุก
ตัว น้องๆทั้งสองคนเองเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสทำกิจกรรม
อะไรแบบนี้ครั้งแรกค่ะ
ใช่แบบนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ไม่เคยทำแบบนี้แล้วก็ไม่เคยได้รับหน้าที่
ใช่ค่ะ
<laughs>
เป็นประธานด้วยค่ะ ครั้งแรกเลย
พอได้รับบทบาทแล้วเป็นอย่างไรบ้างล่ะทีเนี้ย
ตื่นเต้นมากค่ะรู้สึกว่าครูไว้ใจหนูให้หนูทำหนูก็เลยต้องพยายามทำให้มันดีที่สุด
อ่า ฮะ ครับ
เท่าที่ครูเขาหวังค่ะต้องทำให้ได้
เชื่อมั่นในตัวเองไหมที่แรก
ใช่ตอนแรกไม่ค่อยเชื่อค่ะพอตอนนี้เชื่อแล้วค่ะทำได้เราต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ
เชื่อแล้วใช่ไหม ก็ทำได้ใช่ไหมครับดังนั้นต้องลงมือทำนะครับความเชื่อมันเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่สุดก็เหมือนกระบวนการวิทยาศาสตร์มันต้อง
ใช่ค่ะ
พิสูจน์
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 ค่ะ
จงอย่าเชื่อในสิ่งที่อย่างแรกนะครับความจริงเท่านั้นนะครับแต่ไม่ว่ากระบวนการทุกอย่าง
ค่ะ
เชื่อว่าครูเชื่อว่ามันต้องมีอุปสรรค แรกๆเกิดพอเจออุปสรรคในแต่ละเส้นทางที่ในไปในแต่ละขั้นตอนนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างพอเจออุปสรรคแรก
พอเจออุปสรรคก็รู้สึกเครียดค่ะเพราะว่ามีหลายอย่างมากอุปสรรคแต่ว่า
ๆครับ ครับ หน้าที่ความรับผิดชอบที่มากเนาะครับความเป็นผู้นำนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับครับ
ลอง ใช่ค่ะทุกคนก็ ใช่ ทุกคนก็ช่วยกันค่ะปรึกษากันรับผิดชอบว่าเราจะเอายังไงกันดีแล้วก็คุยกับคุณครูแล้วก็คุยกับพี่ๆทางทหารก็โอเคผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ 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 นะครับได้รับความรู้ได้รับแนวทางได้รับแนวทางเนาะเอาแล้วเป็นของวาเองเป็นไงบ้างเจอปัญหาอุปสรรคบ้างไหมทำกิจกรรม
ประสบการณ์ ก็ ปัญหาของหนูคือหนูไม่เคยรับ
มีหัวร้อนไหมมีหัวร้อนไหม
นิดหน่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่มันแบบอารมณ์เครียดด้วยว่าอยากแบบให้เวลาผ่านไปแบบเป็นเป๊ะๆเราจะได้ทำงานต่อไปได้อะค่ะหนูก็
อ่าฮะ ตามแผนที่เราวางไว้
ใช่ หนูก็เลย นิดหน่อย
เอาโอเคหมายความว่าณเหตุการณ์ครั้งณเหตุการณ์ในขณะนั้นแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรที่ว่าจะทำให้ความตั้งใจของเราเนี่ย
ใช่
มัน drop ลงแต่พอในความเป็นจริงเสร็จเราก็เหมือนนักกีฬาเลยเนาะช่วงนี้กีฬาโอลิมปิกเราก็รู้สึกฮึกขึ้นมาว่าเอ้ยมันผ่านได้ น้ำตาซึม <laughs> ออกจากหัวใจนะครับอันนี้คือออกจากหัวใจของน้องจริงๆพอถ้าไม่ได้ลงมาทำไม่เจอประสบการณ์ตรงไม่ผ่านอะไรที่ท้าทายบททดสอบนะครับทุกอย่างเป็นบททดสอบเนี้ยแล้วพอท้ายที่สุดเลย
ไม่
มันสำเร็จลุล่วงนะครับทีนี้แหละ มันก็เลยกลายเป็นทุกๆประสบการณ์การเรียนรู้ละแล้วก็จะไปต่อสำหรับ กิจกรรมที่ผ่านไป ที่จะไปต่อในส่วนของโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรม Army Youth Leader Next Gen น้องได้อะไรบ้าง ในตัวโครงการใหญ่นะครับได้อะไรบ้างกับโครงการนี้
ตัวหนูนะคะได้ความรู้ค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์
อืม
ได้มีความเป็นผู้นำมากขึ้นและการเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็การทำงานส่วนรวมกับคนเยอะๆ
อืม
แล้วเราเป็นผู้นำค่ะการ
ครับ
แบ่งงานให้เพื่อนๆการ
ครับ
คุยติดต่อกับทางพี่ทหารแล้วก็ทางคุณครูแล้วก็รับข่าวสารมาบอกเพื่อนๆค่ะ
ครับ ครับ
รู้สึกดีมากที่ตัวเองทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับสำหรับน้องวาล่ะครับ
แต่หนูก็คล้ายๆน้องเลยค่ะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ
ลอกน้องนะคิดสิคิดลอกน้อง
<laughs> ก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าหนูเป็นครั้งแรกที่เป็นพิธีกรอาจถูกผิดบ้างแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ
สั่นเลยนะจับไมค์ครั้งแรกนะครับเนาะ โครงการนี้ ไปต่อยอดอะไรอย่างได้บ้างในอนาคตครับ
หนูคิดว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นผู้นำของพวกเราค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกเป็น Army Youth Leader Next Gen ค่ะ Leader ที่ว่าคือความเป็นผู้นำค่ะหนูก็คิดว่านี่แหละค่ะเป็นหัวข้อในวันนี้
Next Gen นะครับ Generation นั่นเองเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เก่งคิด เก่งพูดเก่งทำและเก่งนำเสนอนะครับนั่นก็เป็นความรู้สึกของน้องๆที่เมื่อโครงการนี้ ได้สำเร็จลุล่วงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองนะครับที่ สละเวลาสละ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างความสุขเพื่อให้โครงการดำเนินไป แล้วเสร็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับและทั้งหมดทั้งมวลของการจัดโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม Army Youth Leader Next Gen เป็นการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567
และในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ
ครับเมื่อได้ลงมือ ทำโครงการแล้วก็ในหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมาความรู้สึกยังไงต่อบ้างครับ
ความรู้สึกดีมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็อยากให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ
อยากให้มีจัดกิจกรรมต่อนะครับผมแล้วน้องวาล่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้มีต่อๆไปค่ะ อยากให้น้องๆรุ่นหลังได้เป็น leader เหมือนกับพวกเราบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงช่วงสุดท้าย ของรายการแล้วนะครับก่อนที่จะจากไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังรับชมผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอยู่ณขณะนี้นะครับขอช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจรวมถึงกดแสดงความคิดเห็นนะครับมีความต้องการให้ทางศูนย์บริการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 16 ไปทำลงพื้นที่ทำคลิปและมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์เป็นสาระทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับสามารถใส่ไว้ใน inbox ความคิดเห็นได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ ทุกๆความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจิตอาสาช่วยได้
ฮอตไลน์สายด่วน 1510 ค่ะ
ฮอตไลน์สายด่วน 1510 ค่ะ
ครับเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ เอาไหม ครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัตถุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับอันแรกนะครับ จากนั้นก็ให้ อันนี้ครับจะเปรียบเสมือนปากของคนเรานะครับ เมื่อคนเราสูบบุหรี่เข้าไปก็จะ แล้วก็ให้น้องๆเขย่าเอาควันบุหรี่ จะทำการเปลี่ยนน้ำสะอาดนะครับ